สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะ มาทดสอบ เนื่องจากว่าลืมปิดสวิตช์ มอเตอร์ไซค์นะครับ แบตหมด เปิด on แล้วนะครับ แบตหมด ทีนี้ เนื่องจากว่ารุ่นนี้นะครับ NMAX เนี่ย จะไม่มีคันสตาร์ท คันสตาร์ทไม่มีนะครับ มีแต่ขาตั้งนะครับ ทีนี้เราจะมาลอง ลองพ่วงแบตนะครับ โดยใช้ PowerBox นะครับ ลองพ่วงดูครั้งแรกนะครับ ลองดูว่า พ่วงแบตแล้วจะสามารถสตาร์ทได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ลองเปิด power on นะครับ เปิดสวิตช์ไป on ลองสตาร์ทดูนะครับ ปรากฏว่าเงียบกริบ อ่ะ ทีนี้ลองจะพ่วงดูนะครับว่า พอพ่วงแล้วสตาร์ทจะติดหรือเปล่า มาดูกันครับ ลืมพูดถึงนะครับ power box ตัวนี้นะครับ ขนาดความจุ ห้าสิบ แอมป์นะครับ เดี๋ยวลองจะลองมาพ่วงดูนะครับ ผม ลองพ่วงจาก power box นะครับ พอดี <coughs> ช่างโจจูดี้ power box นะครับ สั่งประกอบ ตัวนี้เป็นชุดนอนเต็นท์นะครับ สั่งมาเพื่อจะไปนอนเต็นท์ ช่างทำตัว outbox สำหรับต่อ สายพ่วงให้ด้วยนะครับ รีวิวมาดูกัน ทีนี้ผมจะ ต่อบวกไปบวกนะครับ บวกไปบวก ลบไปลบนะครับ ขั้วไข่ขั้วมันนะครับ สายทุกคน อันนี้ไม่เคยแกะเลยนะครับ มันจะร่นกับ โอเค ทำคนเดียวยากนิดนึง โอเค คีบเสร็จเรียบร้อย กดสวิตช์ออนครับ ไฟประจุประมาณนี้ เห็นไหม แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Power on แล้ว ชาร์จอยู่ ส่วนกุญแจอยู่ที่ off นะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ตอนนี้ผมอัดอยู่ สิบห้าสามหก สิบห้าสามหก นะครับ อัดไว้สักหนึ่งนาทีมาดูกัน ช่วยได้หรือเปล่า ครั้งแรกนะครับ สำหรับการพ่วงแบตจาก PowerBox เสียบกุญแจทิ้งไว้ จนไฟหมด ผมทำเพจนี้อยู่นะครับ เทียวไปเที่ยวนะครับ มีทั้ง Channel ของ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ งวดนี้ใครสนใจ สองสองศูนย์สี่ นะครับ ติดตามได้ โอเค บรรยากาศสวนข้างบ้านนะครับ ถ่ายทำผมไม่แน่ใจว่าต้องทิ้งไว้นานแค่ไหนนะครับ หนึ่งนาทีเพียงพอหรือเปล่า หรือว่าต้องกว่านั้นนะครับ ตอนนี้ สามสิบเจ็ด ผมจะรออีกหนึ่งนาทีนะครับ ประมาณ สามสิบแปด ผมจะลองเปิดสวิตช์แล้วก็สตาร์ทดูนะครับ ว่ามันจะติดไหมสามเจ็ดพาชมรถไปพลางๆนะครับ รถคันนี้ซื้อมาปีกว่าแล้วนะครับ แต่ยังไม่เคย <laughs> รถวิ่งน้อยนะครับ ยังไม่ถึง สองพัน กิโล แบตหมดเพราะเปิดสวิตช์ทิ้งไว้ โอเค สามแปด แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดู สวิตช์หมุนไปที่ on มาแล้วครับ มาแล้วครับ เรียบร้อยครับใช้ได้ครับผม ปรากฏว่า Power Box นะครับ สามารถ jump start มอเตอร์ไซค์ได้นะครับ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆ ถ้ามีคำถาม สามารถทิ้งไว้ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพจเทียวไปเที่ยวนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ